สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Mac Property เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมคอนโดที่อยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ ตั้งอยู่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เดินทางไปเชียงใหม่ไนท์บาซาร์เป็นแค่ 2 นาทีเท่านั้นเองครับ ใกล้คูเมืองเซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าสนามบินเชียงใหม่ ซึ่งตำบลช้างคลานนี้นะครับ ชาวต่างชาติก็จะอยู่เยอะใกล้สถานที่สำคัญต่างๆ มากมายของเชียงใหม่เลยครับผมเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกมากๆเลย เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมภายในคอนโดยังไงผมฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปรีวิวบ้านรีวิวคอนโดสวยๆ จากทาง Mac Property ครับ ตัวห้องนะครับจะเป็นห้อง Studio ที่มีขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 30 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,590,000 บาท เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปชมข้างในตัวห้องกันนะครับ เดินเข้ามาภายในห้องนะครับ เราก็จะพบกับเคาน์เตอร์ครัว built-in นะครับ จะมีตู้เก็บของชั้นล่างนะครับ ตรงนี้ ลิ้นชักเก็บของตรงนี้นะครับ แล้วก็ซิงค์ล้างจานให้1หลุม มี built-in ชั้นวางของด้านบนให้ มีตู้เก็บของตรงนี้ให้ ชั้นวางของ ชั้นวาง จานชามช้อนส้อมแก้วน้ำครับ มีตู้เย็นให้นะครับ มี built-in ชั้นวางทีวีสมาร์ททีวีให้ครับ ตึกมาตรงนี้จะมีโซฟาสำหรับนั่งเล่นตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับ2ที่นั่ง เตียงนอนจะเป็นเตียงนอนขนาด6ฟุตครับ แล้วก็มี ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตู้เครื่องแป้งให้ครับ ห้องน้ำภายในห้องนะครับ ห้องน้ำจะมีขนาดความกว้างที่ประมาณ 2.5 คูณ 2.5 เมตรนะครับ มีสุขภัณฑ์ตรงนี้นะครับ มีอ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกเงาขนาดใหญ่ให้ โซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียก มีกระจก temper กั้นให้ มีฝักบัวแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยครับ ห้องที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นห้องออกกำลังกายหรือว่าห้องฟิตเนสนะครับ จะอยู่ชั้น1ของคอนโด ก็จะมีเครื่องออกกำลังกายให้ครบครันเลยครับ เดี๋ยวทางคอนโดจะนำเครื่องออกกำลังกายมาจัดเตรียมให้จนเต็มห้องเลยนะครับ เราสามารถมาออกกำลังกายตอนเช้า ตอนเย็นหรือว่าในเวลาว่างได้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวคอนโดตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ใกล้เชียงใหม่ไนท์บาซาร์ที่นี่นะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจอยากนัดชมคอนโดนี้นะครับ ก็ติดต่อผมมาได้ตรงนี้อยู่ที่ขึ้นด้านล่างตรงนี้ได้เลย ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปรีวิวบ้านสวยๆรีวิวคอนโดสวยๆจากทาง Mac Property นะครับ สวัสดีครับ